ค่ะพอดีมาตอนที่3นะคะ เราก็จะมาเริ่มรีวิวกันเลยค่ะ ก็เสียงแหบก็ขออภัยเลยนะ อันนี้ตอนเดิมนะคะ เป็นตอนที่2ค่ะ เราจะมาดูทีละถุงกันนะคะ อันนี้เป็นถุงที่ป้าแท้เราให้มานะคะ แต่ว่า มันจะเป็นแบบ ยังไม่ครบนะคะของเราจะมาดูอันแรกเลยนะคะ ก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้นะ ได้มาแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยรีวิวอีกรอบนึงนะคะ ค่ะ มาดูรอบแรกก่อน รอบที่2ก่อนนะคะ เป็นอันนี้ค่ะ เป็นลูกอมนะคะ ข้าวโพดได้มาจากอำเภอ ได้มาจากตลาดแม่สายนะคะ ได้มาจากแม่สายอ่ะ อร่อย 60 บาท 100 เม็ดนะคะ ให้ดู บาท 100 เม็ด พอดีว่าเราจะไปแจกเพื่อนไง แบบ ข้าวโพดนะคะ 100 เม็ดนะคะ อร่อยมากจะบอกให้ แบบนี้เราเคยกินแล้วนะ ตอนนั้นครูซื้อมาให้กินก็เลยติดใจก็ซื้อมาต่ออีก 60 บาทเองนะคะ ค่ะ ใส่ถุงก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปจะเป็น นี่นะคะ รองเท้าค่ะ รองเท้าเราจะมาดูกันเลยค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ เราเลือกเองนะคะ นี่ป้าเราซื้อให้ เป็นแบบนี้นะคะ ยังไม่ได้ใส่เลยค่ะ 290 บาทค่ะ อันนี้สาม เอ้ย อันนี้ 290 บาทเหมือนเดิมนะ ค่ะ เราจะมาลองใส่กันดูนะคะ ค่ะ จะมาลองใส่กันดูนะ ค่ะ ใส่แล้วนะคะ ค่ะ น่ารักมากค่ะ ก็ถูก จะบอกว่าที่เรารีวิวรองเท้าแล้วนะคะ คู่สีดำนะคะ เป็นแบบรองเท้าสูงหน่อยนะคะ แต่ต่อไปค่ะ ตอนสุดท้ายแล้วนะคะ แต่ยังไม่ เดี๋ยวเรามารีวิวอีกรอบหนึ่งนะ เป็นอันนี้ค่ะ เป็นยังไม่บอกนะมันคืออะไร เป็นถุงคิตตี้น่ารักด้วยใช่ไหม ค่ะ แกะเปิดออกมาค่ะ เป็นกล่องแบบนี้ใช่ไหมคะ Hello Kitty นะคะ Hello Kitty อะค่ะ จะเป็นแบบ คนไม่รู้นะมันคืออะไร เราก็จะมาบอกกันนะคะมันคืออะไร แต่กล่องนี้น่ารักมากนะคะ ค่ะ Hello Kitty ค่ะมาเปิดกันเลยนะคะ คราวนี้เปิดแบบนึงนะคะ จะมาเปิดกันค่ะ อันนี้จะมีรูให้เปิดนะคะ ค่ะ จะเปิดได้แล้ว ค่ะเปิดได้แล้วนะคะ เป็นนี่ไง นาฬิกาค่ะ นี่ดูเวลาได้เลยนะมาอัดกี่ทุ่มแล้วตอนนี้ ค่ะ ชมพูสวยสดใส สวยมากเลยนะ เลข9นะคะเลข8เลข8เลข9อันนี้เรามาถ่ายเวลาเหรอ มาถ่ายเวลา4 ทุ่มนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ยังไม่ได้ใส่เลยนะคะ ซื้อมาจากเชียงรายอันนี้300ไออันนี้670ของแท้นะคะ ป้าเราซื้อให้เช่นเดิมแต่ว่าเราเลือกเอง นี่นะคะ เก็บไปเลยค่ะ ขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะก็เรามารีวิวแค่นี้นะจะเป็น Hello Kitty นะคะ ค่ะกล่องน่ารักมากเลยค่ะจะมาใส่กล่องไว้ที่เดิมแป๊บนึง นี่ แบบนี้นะคะ จะบอกว่าของก็มีแค่นี้นะคะเดี๋ยวจะมารีวิว อีกรอบก็คือตอน วันหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวตอนอีกรอบนึงนะคะก็คือวันไหนก็ ว่ากันไปนะคะไม่แน่ก็พรุ่งนี้ไม่แน่ก็วันนี้นั่นแหละค่ะ ก็แค่นี้นะคะวันนี้บ๊ายบาย